ผมน่ารักไหมครับ ตอนเช้าๆนี่ผมน่ารักไหม เหมือนอึ่งฟักไข่นะครับ เดี๋ยวผมขอโชว์แป๊บหนึ่งก่อนจะไปตัดอ้อย
มาอย่างความรุนแรงค่ะออกเด้อออกเด้อคนทางหน้า ค่ะโห รถพี่บุญคองเรานะคะ โอ้โห อะไรคือดำปิดเนี่ย โอ้เหมือนมูนี่มีรถพี่บุญคองค่ะและ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีนะครับ สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับผมสวัสดีแฟนคลับ FC ตอนเช้าๆนะครับ ก็โทษด้วยนะครับที่พ่อดาวไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานนะครับ ทางช่อง ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่พอดีลูกชายครับลูกชายไปแสดงกลครับมายากล จนสว่างสอดแจ้งครับ ก็ลืมลงไปครับพอดีก็มีฝนพายุเข้ามานะครับ ก็ พ่อดาวไม่มีเวลาที่จะ ลงคลิปให้ แฟนคลับ FC ได้ดูนะครับต้องขอโทษด้วยในช่องของดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ วันนี้ก็ตอนตื่นเช้าๆครับมีภารกิจอีกแล้วครับ ไปตัดอ้อยครับไปตัดอ้อยก็ ว้าย ไอ้ขาวตอบรับอะไรวะ ไอ้ขาวมันติดใจเมื่อคืนครับเมื่อวานครับมี แสดงมายากลครับ ผลตอบรับออกมาครับโอ้โหไอ้ขาวไอ้หลงทั้งบ้านครับทั้งบ้านหอนทั้งบ้านครับ วันนี้ก็จะเอา ลูกม่วงไปให้ลูกชายเล่นก่อนนะครับก่อนที่จะไปตัดอ้อยนะครับ คือคลิปนี้นะครับคลิปนี้คือ จะไปดูว่าอ้อย ในที่ที่เราไปตัดกันนั้นนะครับว่า2 ไร่แต่เราจะไปแบ่งกันนะจัดสรร กันนะครับจัดสรรกันแบ่งกันนะครับว่าได้จำนวนเยอะน้อยขนาดไหนเราก็ไปติดตามที่แปลงอ้อยนะครับ ก็คลิปนี้ครับคงจะได้ลง ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะครับก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ FC กำลัง ชมในตอนนี้ก็ ขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้ลงก็เมื่อคืนมีพายุเนาะที่เห็นที่ ว่ามีข่าวแจ้งมาบอกว่ามีพายุเข้าบ้าน ก็พอดีก็เข้าจริงๆครับวันนี้ก็จะเอาลูกม่วงให้เล่นคลายเครียดก่อนก็จะไปบอกลูกชายก่อนนะครับไปบอกลูกชายก่อนนะว่ากว่าพ่อจะมา ก็ปล่อยให้เล่นลูกม่วงก่อนนะครับนี่ลูกม่วงผมก็เตรียมพร้อมมาเลยครับ ลูกชายสอง คนครับ ก็เท่ากับลูกชายแล้วครับ เพราะว่า ผมมีแต่ลูกผู้หญิงครับดูครับดูดีใจใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมพร้อมนะครับเอาลูกม่วงมาให้ลูกชายเล่น นู่นลูกชาย เล็กกับคนโตนะครับ อย่าดื้อนะเว้ย พ่อไม่อยู่บ้านอ้าวม่วง รับได้ไหม แสดงโยคะให้ดูด้วยเร็วกายกรรมโชว์ ชอบดีนักไอ้ลูกนี้เนี่ยเอ้ยอย่าไปหาพี่เดือนนะเว้ยเดี๋ยวไม่ได้เล่นดูพี่เดือนตึงหูเลย ตกใจไอ้ลูกอะไรนี่ไอ้น้องชายแสบนี่มาเอาอะไรมาเล่น เล่นตอนเช้าเลยครับ ปล่อยให้คลายเครียดนะครับตอนเช้าๆครับปล่อยให้ลูกช้างได้ผ่อนคลายนะครับ เมื่อคืนก็ไปแสดงกายกรรมขายของครับ สอดแจ้งจางปาง <coughs> ก็มีคอนเทนต์ที่แบบตลกตลกเฮฮาต้องขอโทษด้วยนะอันไหนผมพูดออกไปไม่ ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วย ดู เลี้ยงบอลนี่ไอ้ชอบมากนะไอ้ม่วงนี่ โชว์หน่อยลูกโชว์เลยยก2 3 4ขา5ขานั่นน่ะดาว โชว์แบบไหนลูก <coughs> ขอโทษด้วย เอา เร็วพ่อจะไปตัดอ้อยเลยเร็ว เฮ้ย ทำเป็น ลีลานักยกสามขาหน่อยยกสามขาสามขา ยกบอลขึ้นหน่อยลูก เอาเจ็บเอาเจ็บเอา โชว์ นั่นแหละนั่นแหละโชว์ก่อนโอ้โห เลี้ยงไปเลี้ยงมาพ่อก็ ไล่ตาเด้อเดี๋ยวดูงอนมีท่างอนด้วย งอนให้พี่ชายหันตูดใส่ อย่ามาแย่งของเขานะ โชว์นะลูกโชว์ โชว์เอาโชว์กกไข่ เอา มันหลอดท้องไปแล้วดาวเอ้ย ไหนโชว์ลีลาที่ว่าอยู่ที่ป่าหญ้าน่ะตรงนี้เองไม่นานนะ ผมก็ถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าผมลืมอัดคลิปไว้พอดีก็ลบออกไปก่อนโอ้ยน่าเสียดายครับภาพนั้นสวยมากยกสามขาเดินสามขาเลยนะครับ ทำลีลาท่าแปลกนะครับ ได้สักทีเว้ยไอ้ม่วง ผมขอฟักไข่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมถ่ายให้ลูกชายให้แฟนคลับ FC ได้ดูก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนก็ก่อนจะไปตัดอ้อย ผมน่ารักไหมครับ ตอนเช้านี้ผมน่ารักไหม เหมือนอึ่งฟักไข่นะครับ เดี๋ยวผมขอโชว์แป๊บหนึ่งก่อนจะไปตัดอ้อย เลี้ยงอย่างเดียวเลยดาวเอ้ยยังไม่โชว์พ่อบอกว่าให้โชว์ให้โชว์ให้ดูหน่อย เวลาถ่ายทำคลิปเนี่ยให้โชว์ให้แฟนคลับ FC ได้ดูหน่อยลูก ไปเลี้ยงวนหน้าวนหลังเดินวนหน้าวนหลัง ลายตามหมดแล้ว โอ้เลี้ยงเหมือนกันเลย นี่ไม่ได้เล่นจ้อย โอ้นี่พระเอกของเรานะครับ หลง เมื่อวานก็ให้ร้องเพลงไม่ยอมร้องให้ทำอะไรก็ไม่ยอมทำ เอ้าโหมีเสียงร้องตอบขันอยู่ด้วย เอา
ตอนนี้รถขาประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ติดอีกแล้วนะคะนี่ วันนี้มาคนเดียวนะคะพ่ออุ๊ดแม่ค่ายไม่ได้มานะคะ ติดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะตัดอ้อยกันก่อนนะคะ ค่อยจะไปดันรถพ่ออุ๊ดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าอ้อยกันแล้วนะคะ นี่คือป่าอ้อยของเราที่เรา 12,000นะคะแล้วก็หารกันได้5 คนนะคะ คนละ 2,000 2,400นะคะ เราก็จะมาแบ่งกันตัดไปให้ลูกช้างกินนะคะ นี่นะคะเป็นบริเวณ ทางมาป่าอ้อยนะคะโอ้
เอาจะไหนนี่ ฮะ เฮ้ยแล้วติดกัน ฮะ
บ่แม่นไปหับเมียติ
หาตัวซอยเขาแบ่งไล่ไหนมาแบ่งไล่ยาวเขาแบ่งไล่ไหนนี่
หาตัวซอย
ยาวถึงเนาะ ไล่ยาวผู้ใดได้ต้องพุ่นกับสิสนามแบกบ้อมไก่ ยับร่องอ่ะ มามึงเอาจะไหน รถติดเดี๋ยวเอารถไถมันดึงลากรถโอ้ยทางดีๆไปบ่ไป
เดี๋ยว
ฮะ
ลากกันเลย
ยังก็
เดี๋ยวเสือกลากกันเลย
บ่ยากหรอกกัน โอ้ยหนาฝนเนาะ แบกลำบาก กระมูก็ถามหาอ้อยอยู่
ตาม
เด้อก็มีเดี๋ยวมีแต่จะ
ทำอยู่เนี่ย
โอ้เดี๋ยวเราก็สิว่าแบกไกลอีกแล้วจะบ่มาอีกล่ะ
เดี๋ยวให้เขาตั้งคุณก็ได้เดี๋ยวเขาแบกเอง เดี๋ยวหาอุ่นแบก
เอ้าแชมป์คือบ่มานี่
ไปทางไหนแล้ว
อืม ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปที่ป่าอ้อยนะคะ
แบ่งเลยเอาแบ่งเลย
นับละกะปันกันโหลด
เอออะไรเงาเลยแหละ
ตามหูล่องมาโหลดเนาะลุงเนาะ โอ้เส้นทางลำบากมากค่ะทางที่จะเข้าไปตัดอ้อยนะคะ โอ้โห เราต้องใช้การแบกนะคะ ตัวนี้สั่นอันนึงไม่ต้องนับ
1 2 4
เราคงไม่ลงไปนะคะทางอนาถามากเลยตอนนี้
น้ำท่วมก็ไม่ร้อน
เป็นไงพ่ออู๊ด
น้ำท่วม
รถติดอีกแล้ว
ครับ
<laughs> วันนี้แม่ค่ายไม่มานะไม่มีตัวช่วยนะวันนี้
มูแล้วซอย
<laughs> แม่ค่ายเฝ้าน้องอุ้มบุญนะคะน้องอุ้มบุญ ก็ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ถ่ายปกติหรือยังพ่ออุ๊ด
ก็มีเป็นก้อนเป็นเหลวบ้าง
อ๋อก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเนาะ
ครับ
บ้า ได้กี่ล่อง
27 ล่อง
27 ล่องหาร5พ่ออุ๊ด ใช้เครื่องหน่อยซิเครื่องทุนแรง <laughs> ได้เอามาไหม
ไม่รู้
27 ล่อง5 คน
หาร5
ก็อะไร20โอ้ยสบาย20
อะไรอะไร20
อีกที่ไม่ได้เยอะ
โอ้
อะไร20ใจคนละ
เดี๋ยว
27 หาร 5ครับ
27 หาร 5มันก็คนละ
หาหลังเบรกเขากันขาด
10 ล่อง
ฮะ
คนละโอ้ยสบายคนละ10 ล่อง
โชคสิบหลังเลย
20
คนละหา
คนละห้า
5
ห้า 25
5 5 25
25 หาร 5ค่ะ
เออเศษมา2ล่องก็สร้างมัน
หารห้า
เพื่อไปได้เขา ลักมันรีบมันยัง
ห้าล่อง ห้าล่อง
เออ
47ก็ห้าล่อง
อย่าง
นี่
ก็คนละหา
คนละห้าล่อง
เออ
ล่อง
ไม่ใช่
ยี่สิบยังโดนเด้
มันเลยอยู่ 2
นี่ มันต้องมี
มันอยู่
ก็
จุดๆนะ
27 หาร 5นั่นแหละถูกมันเศษ2ร่องเราก็เก็บไว้2 ร่องเออโอเค
สองล่อง
เอา
งั้นก็นับปันกันเลย1 2
เอาเลย
เพื่อ
ลุย
ไปได้เขาได้น้อยก็อันนั้นไหนเขา
ห้าล่อง
จะไปเอามีดมายังไปเอามีดมารู้
มันจังบาอันนั้น
อ้าวแล้วคุณทำอะไรคุณทำไมไม่ไปเอา
เลยสอน
โอ้ยจากเขาอันนี้ดิเป็นคนแบงเนาะ
ฮะ
เขาเป็นคนแบง
ไปเอามีดมาเอามา2 เล่มเอาถุงมือมาด้วยเอาน้ำมากินด้วย
เนี่ยเอ้ย ถือตะกล้องก็ตก ป้าไว้สะดอก
เจ้าอยู่ต่ำข่อยอยู่สูงข่อยได้เปรียบ
โอ้ย
เอาน้ำมานำเด้อถุงมือมานำ
คนละ
ไปจะได้อุ้มบุญนี่อุ้มบุญไปจะไหน
แถวทั้งคุณก็ได้
บายดีบายดีแล้วเริ่มขึ้นดีขึ้นปกติ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นถามพ่ออู๊ดแล้วดีขึ้นแล้ว
ไปหนังมัน
เริ่มจะปกติ
กินอ้อยกินอ้อยหลาย
นี่ละอ้อยป้าดีละ
ไม่คือว่าจังสั้น
คือวางสันอาดาวกินคือกันก็เป็นนั่น
บัวกินบ่ไหลครับเจ้าเอาจำข่อยหรือบ่
บ่แมนท้
แมนอยู่
องอุ้มบุญบ่ดีแต่น้อยซื่อๆดอก
แม่นอยู่
แต่ว่าท้องดาวนั้นรับน้ำหนักได้หลาย
มันกินหลายโพดหรือบ่ มันกินหลายโพดหรือบ่
มันก็บ่ได้กินปานใดดอกกำลังเอาไปมื้อนั้นเอง
ถ้าเรื่องกินนี่สู่ดาวบ่ได้ครับแต่ว่าน้องท้องเขาบ่ดีซื่อๆดอก
เห็นมื้อเดียวนั่นเศร้าให้กินเลย
ท้องเขาบ่ดี
มันนับได้อยู่10ลำ นับได้อยู่10ลำ
น้อยกว่าดาวอยู่ ท้องน้องเขาบ่ดีซื่อๆดอก
ไปเบิ่งปลาไว้นี่มึงเป็นตา
เอาเหลือไว้สองหลังนะพุ่นนะ
โอเค
เอาเป็นญาติลงกันบ่ไหนมันงามบ่งาม
บ่ได้ว่าข่อยเอาความสะดวก <laughs>
เดี๋ยวเอาพุ่นก็ได้
ถุงมือน้ำเด้อ เอาขวดน้ำมาน้ำขวดนึง
ตายไปดิ
ใส่พนักงานก่อน ผัวนี่คือใส่ยากแท้วะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่บ้านเลยนะคะหรือว่าตอนที่ขนอ้อยขึ้นรถนะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตตัดอ้อย
ไอ้1 2 3หมดเลย
ช่วยตะเลินก่อนค่ะ
ไอ้1 2 3หมดเลย
หยัง หิน หินคืออะไร อะไรหินหิน
นี่คือไล่นั่นล่ะ
โอ้ไรโอ้โหแม่ดาวสู้สู้แม่ดาวสู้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 
สมดึกเด้
ฮะ
สมดึกเด้
ยังขี้ตมดึก ก็เรียกว่าขี้โคลนดึกบ่ใช่บ่ ก็ตอนนี้ก็ตัดได้เยอะนะครับ แรงแม่ดาวนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับตัดคนเดียวนู่นไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็อีกไม่นานครับคงจะเสร็จจะได้กลับไปหาลูกชายครับ รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ที่เขาไม่ได้บอติดบอรถน่ะ
ตอนนี้เราก็ทำการแบกอ้อยนะคะ รู้สึกว่าอุปสรรคจะเยอะนิดนึงค่ะ
มันเนาะ
ที่แบกนี้ก็มีแต่น้ำนะคะ
ฮะ
แล้วก็นู่นค่ะรถอยู่นู่นนะคะต้องแบกไปไกลมากค่ะ
คือมวนแต่เนี่ยคือมวนแท้ ถือมาแบกไว้ถือเองไม่กันสั่นถือเองกล้องนะ <laughs> แต่ว่าม้วนก็ดอกกระเดียวไว้ถือกล้องไว้
นี่นะคะเราก็ต้อง ปีนขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็แบกไปทางนู้นนะคะ โอ้โห
เปลี่ยนคนไทยผู้อยู่
ก็ อุปสรรคก็จะมีนิดนึงนะคะ เราก็ต้องแบกไกลกันหน่อยนิดนึง
ขายเขาไปซื้อพูด
ไม่เขามีเขาให้ขาย
<laughs> เอาอีกรอบที่สาม
เฮ็ดหน้าให้กันได้เนี่ยว่าเป็นเรื่องกระสาบเลย
คนเคยแน่เนาะเห็ดทั้งหน้าเลี้ยงทั้งสร้าง
เดี๋ยวเขาออกด้วยเขาขายอีกเขาก็ได้
นี่ค่ะ คือ
ตัดมาได้ว่าแม่สาวเฮาเขารับจ้างเรียนสาวเขา
นี่มันนะคะอย่างว่าแหละค่ะมัน ไกลนะคะนี่ แบกไกลกันค่ะเป็นแบ่งกันเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะคะ ของพ่ออู๊ดก็5ล็อก5แถวนะคะของบุญคองก็5แถว แล้วของตารถไถก็5แถวนะคะ
มาที่ข่อยถือเนี่ยกล้อง
แล้วของน้องดาวก็5แถวนะคะตอนนี้เราก็ตัดไปได้ ก็เยอะพอสมควรนะคะเราก็จะเริ่มแบก บอไปอย่ามาหัวดี ไปเลย
ไอ้ใจไม่ดาวไปแบกผมจะตีกล้อง
ดูนะคะใส่เชือกลูกชายมาแบกอ้อย โอ้คุณนี่สุดยอดใครซักไอ้ดาวซัก
พูดพ่ออู๊ดมาคนเดียวเลย
ดูค่ะโอ้
ไอ้นี่ไอ้บุญคองก็มาแล้วก็ไอ้ พี่สาวของไอ้ดาวก็มานะมันไอ้ดาวมันมีพี่สาวอยู่นะครับ
คุณ
แต่แกอยู่ข้างในที่
ก็หลายเชือกพี่สาวไอ้ดาวน่ะหลายเชือก
หลายเชือกครับ
แต่ตาถ้าพูดถึงว่าตารถไถ ก็ FC ก็จะรู้จักเพราะว่าแกมาไถ
คนที่ขับรถไถ
ดันดินบ้านดาวบ่อยๆนะคะ
สีน้ำเงิน
เจ้าของต้นสับปะรดนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยแบกกันแล้วค่ะ
ไปไปมาซ้ำเสียเลยย่าไปหดปีเลย
พ่อบุญคองบ่นแล้วค่ะพ่อบุญคองเริ่มบ่นแล้วค่ะ เดินแบกเทละน้อยยังสั่นได้ไหม
สมมุติว่าถ้าเดินไปเดินมาแบบนี้นะ
อ๋อมันไกลใช่ไหม
ถึงเมืองสุรินทร์เลยแหละ
โอ้ถึงเมืองสุรินทร์
แม่ดาวเป็นน่าสงสารนะไอ้เอาข้าวแม่ยายไปขาย
เอาข้าวแม่ยายไปขายเพื่อซื้อบูธมาตัดอ้อยโดยเฉพาะนะคะนี่พ่อบุญคองลงทุนมาก
แม่ยายเขาให้เอาเข้าไปขาย
โอ้ <laughs> ลงทุนมากค่ะลงทุนมาก
โอ้ แบกคักแบกแน่แต่บ้านนี้พ่อคุณเอามานี่
นี่พ่ออู๊ดนะคะแข็งแรงมากค่ะแม่ค่ายไม่ได้มานะคะพ่ออู๊ดจัดหนักคนเดียวเลยค่ะนี่
ก็ดูลูกสาวเขามั้งลูกสาวของลูกสาวเขา
แม่ค่ายเป็นห่วงลูกสาวนะคะไม่กล้ามา ก็เลยให้พ่ออู๊ดมาคนเดียวค่ะโอ้โห แบกทีละ3 มัดนะคะแข็งแรงมาก
แต่ว่าแบกหลายดอกเพราะว่ามันหนัก เล่นอยู่นี่ละใบอ้อย
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยอ้อยนิดเดียวแต่คุณมัดเป็น3 ชั่วโมงแล้ว
ไปเราไปติดตามที่บ้านเลย
เดี๋ยวเราไปรอดูตอน หมูดาวกินอ้อยกันนะคะแม่แป้งพี่เดือนนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็พากันเจออุปสรรคนะคะรถติดนะคะขึ้นไม่ได้นะคะตอนนี้ ก็กำลังพากันดันอยู่นะคะ ก็ยังจอดรอเรามากันทั้งหมด4 คันนะ รถพ่ออู๊ดขึ้นไปได้แล้ว1 คันค่ะเหลือรถของตารถไถนะคะแล้วก็ยังเหลือรถของพ่อดาว แล้วก็เหลือรถของพี่บุญคองตามหลังนะคะ ตอนนี้เรากำลังช่วยกัน ดันรถขึ้นเพื่อขึ้นดูสภาพทางนะคะที่เรามาตัดอ้อย วันนี้เราเจออุปสรรคกันรถติดทั้งขามาทั้งขากลับนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยกันค่ะ ดูค่ะ กว่าจะกลับถึงบ้านกันนะคะก็คงเหนื่อยกันละค่ะตอนนี้ ตอนนี้คุณพ่อน้องดาวก็ห่วงทั้ง ลูกชายห่วงทั้งเพื่อนๆนะคะที่ยัง ขึ้นไม่ได้กันนะคะเราก็ไปไม่ได้เราก็ต้องช่วยกันทีละคันทีละคันก่อนให้ผ่านพ้นไปทั้ง4คันนะเราถึงจะกลับบ้านได้ค่ะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สู้ค่ะควานช้างก็สู้กันทุกคนนะคะสู้กันเพื่อลูกช้างของเรากินอิ่มนอนหลับค่ะโอ้โห <laughs> จะไปขายปิ้งไก่กันที่ไหนคะนี่ควันดำปื๊ด ต่อไปจะเป็นคิวรถของพ่อเลินนะคะตอนนี้ ของตารถไถขึ้นไปได้เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือของพ่อบุญคองกับของพ่อน้องดาวนะคะสู้ไม่สู้เหมือนแห้งอ่ะสมัครควัน <laughs> โหวันนี้คุณพากันมาทำอะไรเนี่ย
มาดันรถ
มาดันรถโชว์ อันนี้จะเป็นรถของพ่อน้องดาวนะคะ คันแดงมาก่อนได้ไงคันแดงอยู่ หลัง คันแดงโอ้คันแรงโอ้ แสดงว่ารถตะเลินแรงใช่ไหม
ตะลืนหัวล้าน
ตะเลินหัวล้าน ตอกย้ำจริงๆ
มีเงินล้านแล้ว
<laughs> ล้านตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ มีเงินล้านตั้งแต่เกิดแล้ว ดินมันมีหญ้าด้วยมันก็ลื่น ยังเขา save โหพ่ออุดนี่ไม่รู้เรื่องเลย รถแรงมาแล้วนะคะดูว่าจะไปติดอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้เราลุ้นกันนะคะ เอาใจช่วยพ่อน้องดาวนะคะ มาแล้วค่ะ ถึงพี่จะแก่แต่พี่ก็แรงนะน้องมาสัน <laughs> โอ้ยจะหอดอยู่แล้วไหม เอาละค่ะตอนนี้ต้อง ร่วมมือ ร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะคะตอนนี้ อ้าวดันดันดัน1 2 3เย่ ขึ้นไปได้อีกหนึ่งคันแล้วนะคะตอนนี้เรามารอลุ้นรถพี่บุญคองนะคะตอนนี้
อันนี้ละงานหนักเลย
แห้งแห้งแห้งคือพี่บุญคองบอ โอ้บ้านหลังนี้แกเศรษฐกิจพอเพียงมากเลยนะคะนี่ มีทั้งน้อยนาม มีทุกอย่างค่ะนี่ ป่าอ้อยก็ของแกนะคะแล้วแกก็มี ต้นมะขามนะคะ มีต้นมะขามมีต้นฝรั่งมีต้นลำไย มีต้นมะม่วงนะคะโอ้โหเศรษฐกิจพอเพียงมากค่ะ ตอนนี้เรายังไปไหนไม่ได้นะคะต้องรอรถพี่บุญคองขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ชมธรรมชาติ นี่นะคะลงไปข้างล่างก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะและก็อ้อยนะคะ เป็นป่าอ้อยของแกที่แกขายให้นะคะ นี่ค่ะโอ้แกเศรษฐกิจพอเพียงมากค่ะพื้นที่แกก็เยอะนะคะแกก็สามารถปลูกได้มีต้นมะนาว ต้นลำไยมีทุกอย่างค่ะมี ผักสวนครัวนะคะ สุดยอดค่ะบ้านหลังนี้เศรษฐกิจพอเพียงมากๆนะคะ มาอย่างความรุนแรงค่ะออกเด้อออกเด้อคนทางหน้า ค่ะโห รถพี่บุญคองเรานะคะ โอ้โห อะไรคือดำปิดเนี่ย โอ้เหมือนมูนี่มีรถพี่บุญคองค่ะแรงกว่ามู มาพร้อมควันค่ะดูค่ะ
โอ้ สวัสดีแม่
โอ้โห เดี๋ยวต้องปิดจมูกนะตอนนี้หายใจไม่ได้ค่ะ
ก็พอดีนะครับภารกิจนี้เสร็จสิ้นนะครับตัดอ้อยในฤดูฝนมันก็จะประมาณนี้นะครับ
ก็ช่วยๆกันหลายๆคนนะคะ
ก็ ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยสับตะไคร้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปวิดีโอให้แฟนคลับ FC ได้ดูเนาะว่าชาวช้างในเหตุการณ์พวกเราแต่ละวันพวกเราทำอะไรกันบ้าง
อุปสรรคเจออุปสรรคอะไรบ้างนะคะแต่ว่าฉันน่ะเจออุปสรรคใหญ่คือเสื้อคุณน่ะคุณต้องให้หมูดาวซักนะ
เยอะใช่ครับผม ไปแล้วไปก่อนครับผม
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งตะอุดตะอุดเดี๋ยวเจ้าของเขาจะด่ามา มีการขโมยต้นกระถินเขานั่นนะคะ
ไม่ได้ขโมยหรอกครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมนะคะช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือน Family นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ โหแรงมากแรงมากแรงมาก
หมูแดงก็จับ
ขอบคุณค่ะ
ห มูแดงอย่างแรงเลย